เลือกบ้านทิศไหนลมเข้าตลอดนะครับผมหลายคนที่มาดูบ้านกับบีมนะครับโอ้โหเขาก็จะเล็งเลยครับว่าทิศนี้ลมเข้าดีไหมโปร่งโล่งสบายดีไหมน่าอยู่อาศัยไหมนะครับวันนี้บีมก็มีคำตอบให้นะครับก่อนอื่นทุกคนต้องรู้จักในเรื่องของฤดูกาลของประเทศไทยก่อนนะครับว่ามีกี่ฤดูนะครับหลายคนคงรู้แหละนะครับผมบีมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งนะครับฤดูกาลมีทั้งหมด3ฤดูนะครับก็คือฤดูร้อนฤดูฝนแล้วก็ฤดูหนาวนะครับผมไปเริ่มด้วยฤดูร้อนเลยนะครับฤดูร้อนเนี่ยเขาอยู่ในช่วงเดือนมีนาคมถึงพฤษภาคมนะครับทิศทางของลมจะพัดมาจากทางทิศใต้ครับถือว่าเป็นลมที่ดีมากนะครับเพราะว่าช่วยลดความร้อนของบ้านได้นะครับต่อมาคือฤดูฝนนะครับช่วงเดือนมิถุนายนถึงเดือนพฤศจิกายนครับทิศทางลมจะพัดมาจากทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับลมนี้เรียกว่าลมมรสุมนะครับต่อมานะครับผมฤดูหนาวครับช่วงธันวาคมถึงกุมภาพันธ์นะครับทิศทางลมจะพัดมาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับเขาเรียกว่าลมหนาวนะครับทุกคนเรามาดูทิศของบ้านแล้วก็ทิศทางของลมกับฮวงจุ้ยบ้างนะครับเมื่อรู้ในเรื่องของฤดูกาลทิศทางลมเป็นยังไงแล้วนะครับก็มาดูต่อกันเรื่องของบ้านควรจะหันหน้าไปทางทิศไหนครับเมื่อพิจารณาคู่กับฮวงจุ้ยของบ้านนะครับเริ่มทิศแรกเลยนะครับผมบ้านที่หันไปทางทิศใต้ครับถือเป็นทิศที่ดีมากนะครับเพราะเป็นทิศที่ลมพัดเข้าบ้านตลอดนะครับจึงต้องเปิดหน้าบ้านให้โล่งเอาไว้นะครับเพื่อดึงลมเข้ามาในบ้านให้มากที่สุดนะครับรวมถึงไม่ควรปลูกต้นไม้ใหญ่ไว้บริเวณหน้าบ้านด้วยเพราะมันจะบังลมนะครับผมหากพื้นที่หน้าบ้านนะครับกว้างก็ควรที่จะขุดบ่อน้ำนะครับหรือทำสระน้ำไว้หน้าบ้านนะครับเพื่อให้ลมพัดเย็นเข้าสู่ตัวบ้านครับโดยให้น้ำเป็นตัวช่วยด้วยนะครับบ้านที่หันไปทางทิศตะวันตกเฉียงใต้เนี่ยเป็นทิศทางลมมรสุมที่ค่อนข้างแรงเลยนะครับจึงควรปลูกต้นไม้เอาไว้นะครับเพื่อช่วยลดความแรงของลมนะครับโดยเฉพาะต้นไม้ใหญ่ที่มีรากแก้วเพื่อไม่ให้ต้นไม้ล้มลงมาทับบ้านของเราได้ง่ายนะครับผมต้องเป็นต้นไม้ที่ค่อนข้างแข็งแรงมากๆเลยนะครับและควรปลูกให้ห่างจากตัวบ้านเนื่องจากลมมรสุมมันแรงมากนะครับเดี๋ยวต้นไม้มันจะหักใส่บ้านเราได้นะครับผมต่อมานะครับผมเป็นบ้านที่หันทิศเหนือนะครับโดยปกติแล้วนะครับผมจะได้รับอิทธิพลจากลมหนาวนะครับแต่ว่าประเทศไทยไม่ค่อยมีลมหนาวมากนักนะครับจึงทำให้ไม่ต้องกังวลในจุดนี้เลยนะครับแต่ตามหลักฮวงจุ้ยแล้วนะครับหากว่าทิศบ้านของเรามันหันทางทิศเหนือนะครับหลังบ้านควรจะมีภูเขาหรือมีตึกรามบ้านช่องนะครับอยู่หลังบ้านนะครับเพื่อช่วยลดความเร็วของลมนะครับเนื่องจากว่าตำแหน่งภูเขาหรือตึกทางหลังบ้านของเรานะครับจะช่วยลดความเร็วของลมแล้วก็ช่วยบังลมหนาวให้เราได้ดีมากครับข้อต่อมานะครับบ้านที่หันทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับจะได้รับอิทธิพลของลมมากที่สุดนะครับในแง่ของการวางบ้านให้ถูกทิศทางลมแล้วเนี่ยทิศนี้เนี่ยถือว่าเป็นทิศที่รับลมได้ดีที่สุดนะครับแต่ข้อเสียนะครับบ้านจะตั้งอยู่ในแนวมรสุมนะครับซึ่งเสี่ยงต่อการที่จะทำให้บ้านเสียหายเนื่องจากลมพายุมรสุมเข้าในตัวบ้านนะครับ ก็เสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ก็เป็นทิศที่ลมดีที่สุดครับ บ้านที่หันไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เป็นอีกหนึ่งทิศที่ได้รับอิทธิพลจากลมหนาวนะครับ ซึ่งในฮวงจุ้ยแล้วถือว่าเป็นทิศที่ไม่ค่อยดีนะครับ จะนำพาความเจ็บป่วยเข้ามาสู่คนในบ้านครับ ทิศนี้จึงไม่อยากให้เลือกก็คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ใครที่ชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจคุณบีมrealestateด้วยนะครับ บีมมีอสังหาริมทรัพย์สวยๆหลายที่เลย แล้วก็ราคาดีมากๆนะครับผม และก็มีความรู้ดีๆแบบนี้มาให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้ฟังกันในทุกวันเลยครับ